ป๊าด สอนผู้มาลำมาจากของเนาะนี่เนาะ เห็นแต่หลังเว้อ เออเออเออ สวดยังบัดนี้ โอมบ่โอมบ่ จะเป่าคาถาบ่
จะเป่าก็ได้ของเงิน
ไผสิขอไผบุ
ขอได้ล่ะ อายให้ใครมือขอ
ว้าย อ๋อในกล้องนะว่าม่วนม่วนพี่น้องพี่น้องกล้องน่ะด่าเฮาว่าซั่น
ได้อย่างบ่เคยได้
นั่น เออ
พี่น้องเบิ่งจากการไล่สดเด้อเบิ่งโลดว่าผู้ใดอหย่างจังใดบ่เว้า
เพิ่นนั่นเพิ่นนั่น สวดมนต์ว่าซั่นลูกศิษย์พระบิดา
อ้ายนั่นล่ะ
แม่นบ่ นี่ข่าวว่าอันนี้ล่ะพี่น้องผู้นี้ล่ะเพิ่นสิมาเปิดสำนักอยู่แถวร้อยเอ็ด ตั้งสำนักอยู่แถวร้อยเอ็ดนี่ล่ะนี่ สิมาตั้งสำนักอยู่แถวร้อยเอ็ด
พระบิดาบอก
พี่แม่นบ่
อ้ายนั่นล่ะ
บ่แม่นโอ๊ย
อ้ายเป็นลูกศิษย์เมื่อวานอ้ายก็ไปมาแม่นบ่
หน้าแห่งนี้
บ่หยือดอกมันเอาในกล่องงามคือหยังนี่
หน้าเอาเจเนล
เอ๊ะออิหยัง original
พ่อบุญจัก
original เออ original มันแต่อยากใส่ศัพท์เว้าไปทั่วทีป original มาแต่ไสเอาพ่ออั่นกับแม่ไปไสซะมาเมื่อไป พ่ออวดแม่จวน อุ๊ย โอ๊ยก็เลยเห็นอั่น นมเห็นหยัง หลังเต้ยลาแล้วนะครับ เขาเว้านำพี่เว้านำผู้นี้บ่ได้เว้านำผู้นั้น
อิหยังน้อ
เออ ใช่ได้โอเค
อันอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
อ่า
ราตรีสวัสดิ์ครับ
น้องโอ๊ยสินอนแล้วตินี่
นอนแล้ว
นอนคาชุดนี้เลยบ่
อ๋อ บ่ ก็บ่ล่ะก็
เคยเคยนอนคาชุดนี้บ่
เคยอยู่เดะ
เป็นจั่งใด
ฮะ
นอนแซ่บบ่
ก็ตื่นทันฉากนะ
<laughs> บ่หมายถึงว่านอนนอนแบบนอนพักผ่อนเต็มอิ่มเลยนี่แหมชุดนี้
ก็บ่ได้ ชุดนี้บ่
แม่น
ฮ้าย ก็ คันสิใส่เต็ม
สิบ่ส่ำข้าวฟักข้าวหยังพู้นติ บ่เผื่อแบบมักแบบนี้โอ๊ยจั่งแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องหนีก่อนเพราะว่ามันติดอั่นลิขสิทธิ์ใหญ่อยู่หั้น เพิ่นก็เปิดนมคักเนาะพี่ คือว่าจั่งซั้น บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ อ้าว อ่า เอ้าคือมีบิคือมีบาตร อุ๊ยบิณฑบาตกลับมา <laughs> บิณฑบาตเราก็มาบ่นี่ แม่นบ่
ก็เลิกพระบิณฑบาตก็ถูกปานใดจ้า
บ่แม่นอั่น เพิ่นมีบาตรอยู่นี่แสดงว่าเพิ่น เพิ่นนั่น
เลาปลอมตัว
ติเลาปลอมตัวมาบ่ผู้นี้ติ
จ้า บัดนี้บัดนี้บัดนี้เลาก็สิใส่
เอ้า
อั่น ผ้าแล้วก็ไปบิณฑบาตต่อ
แม่นผู้นี้ติผู้เป็นข่าวนั่นน่ะ ป๊าด <laughs> ไสมาปาดคักปาดแหน่แท้ โอ๊ย เป็นตาเป็นซุมื้ออยู่นี่น่ะ
อุ้ยเสื้อผ้าเตีย
ยังมาใส่ โอ
โอ้้พวกนี้บ่ได้เฮ็ดก็เลยทวงอะนะ
เป็นตาเป็นซุมื้ออยู่เงาะน่ะซั้นน่ะ
เป็นแต่เป็นเสมออยู่
แม่น
เป็นน้ำสูตร
เป็นนำชุดติ
สุดหมาน
สูตรหมาน
ชุดหมาน
สุดหมานสุดหมาน
ก็ใส่ขึ้นตั้งแต่ร้องเพลงโชว์พู้นแหล้วซั้น <chuckles>
<laughs> ใส่ทำเพลงแหลกแล้วเนาะ
จั่งสิหมาน
แน่นอน
ข้อยว่าบ่ต้องใส่ไปเลยดิ ขับรถก็ใส่โลดห่าลงปั๊มลงหยังห่าเพิ่นเห็นเพิ่นให้ทิปพู้นเดะ เพราะว่าคันว่าชุดหมาน
เออสูตรหมานเนาะไปใส่ก็สิได้เงินแน่เนาะ
เนาะ
อืมอาสิมานโพดนั่นก็ได้
เออ
แม่น
อืม
เว้าดี
เบิ่ง
เอา
พระเอก
เบิ่งแหน่อยู่ ให้อยู่ข้างกันเบิ่งก่อนน่ะ
มาเออให้รวบเอา
เว้าดีพระเอก
ทะถ่ายจับมือนี่ก่อน
อุ้ยมีหัวจับมือศูนย์แท้
ถอดข้าว
ศูนย์เออมองหน้ามองหน้า
<laughs>
ถอดข้าวเนี่ย
เอาภาษากับพะเงาะ
ต้องมาสั่งมาสูงแท้
บ่บ่แม่น อั่น บ่ บ่บ่แม่นแปลงเดะนั่นน่ะ
หนึ่งสอง
มักกันบัดใดแท้
มากัน
สูงโพด
เอาเอามองหน้านิดนึง
บ่จับมือจับมือกัน
สูงโพด
เออเอา
ครับแบบไหนเออนี่ดิ
คือเฮ็ดจั่งซั้น
คืน เอาพี่บัวหันหันไอพี่บัวหันมาหน่อยหนึ่งเนี่ย
แม่ จั่งซี้ติ
อืม
เอา
ได้อยู่
มากันซีนตัว
อันนี้ อันนี้สังเด้อบ่แม่นช้าง
ตั้ง
ช้างกับสังนี่มัน เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ถอดคาบแล้ว
คือย่างไปย่างมาดู๋แท้สิขึ้นนั่งร้านติ
อันนี้ตอนมาทันได้ถอด อันนี้ตอนถอดแล้ว
อันนี้ตอนกำลังไข่
โอ้ยอันนี้ตอนกำลังไข่
ตอนอยู่ในถ้ำ <chuckles>
อืมสิคือว่าคักแท้
ว้าอันนี้
เพิ่นมักนอนเดะ นี่ นี่ติแม่ยักษ์นั่นน่ะ อัน อันอยู่ในกลอนลำ
ผู้ใดนอนหาบ่หาว่าบ่ได้นอนเที่ย
อยู่ในกลอนลำ อยู่ในกลอนลำบ่ บ่มีเห็นตัว ตัวนี้เราเห็นแล้วบัดนี้
แมนนี่แหละตัวตนที่แท้จริงของแม่ยักษ์
นี่ล่ะแม่ยักษ์ เว้าบาปเลา
นั่งยักษ์ให้องค์อ่าง
อุ๊ย เขาเจ้าว่าเลาเป็นยักษ์แหม
เอาเมียง
เอ้า คือสิย้านคักแท้
อืม
เพิ่นก็อุตส่าห์แต่งมาให้คือปานใด
ไอ้ต้นเจ้า เจ้าตั้งหน้านี่ขับรถเขาสิบ่ว่าเจ้าติ
เพิ่นก็อุตส่าห์แต่งมาให้คือปานใดยังสิมาตื่นอยู่
เมื่อวานเนี่ยน่ะ
เอ้า ติ อุ๊ย เขาเจ้าว่าอั่นบ่แต่งหน้าก็คือพะนะ เลาเว้าให้เจ้า
บลุบุบบับจวดไป
อุ๊ย เห็นหน้า เห็นหน้าไอ้ต้นแล้วกินช็อกโกแลตเดะ
ไป
คือกิน <laughs>
เราเป็นตาแซ่บเนาะอ้ายเนาะ
เลียเนี่ยเลียเลีย เลียเลยเลีย
มา
คือเค้กช็อกโกแลตให้ มีสตรอเบอร์รี่แยมสตรอเบอร์รี่นี่แหมอยู่นี่นี่
เอามือตุยกินกันนะ
อุ๊ย บ่ อย่าแม่เอื้อย
คิดหยังกับเอี่ยว่า
<laughs> เจ้อย่าเถาะ คือสิคิดกับเอื้อยจั่งซั้น
เอา
เปลี่ยนชุดเถาะเอื้อย
เอา
มื้ออื่นเขาสิ เขาสิรำเป็นอันนี้เดะบัดนี้ มื้ออื่นเป็นรจนาเดะมื้ออื่นน่ะ
เศร้าแล้ว มือมืออื่นสิเคลื่อนสุดแล้ว
บ่แม่นเพราะว่าเลาเป็นได้เบิด
พี่น้อง
มื้ออื่น มื้อนี้เป็นเงาะแม่นบ่ มื้ออื่นสิได้เป็นรจนาเดะบัดนี้
ได้ค่ะ
ได้ค่าบ่ พร้อมค่าบ่
ได้ทุกบทบาทค่ะอ่ะ
เป็นรจนา
มาเลยจ้ะ
อ๋อ อันนี้ อั่น ย่ารจนานี่ <chuckles>
เอาเอาเอา
เก็บสิ่งเก็บของบัดนี้ เดินทางไกล ไอ้ต้นออกเดินทางเลยบ่นี่ ไอ้ต้น ไอ้ต้น ไอ้เอกเดินทางเลยบ่นี่ ไปเลยบ่
เครื่องทาง
ว่างหันเพิ่นมีภาษามีเงาะแล้วก็มีนางยักษ์นี่แม่นี่
อันนี้บักเขียบ
อันนี้บ่เกี่ยวบ่
บ่มันเขียวเด้คือบักเขียบ
เกี่ยวเกี่ยวบ่เกี่ยว อุ้ยหมาเว้ย
อุ๊ยอิหยังเกาะเว้าใหม่ คุยอิหยังเกาะ โอ้เพิ่นนึกว่าบ่เติมนอหนูให้เลา เอ้ย แม่นเห็นว่าเว้าได้ยินบ่ลืมนอหนูว่าซั้นดอก บ่ได้เดะนี่ลืมนอบ่ลืมนอหนูบ่ได้เดะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย แล้วเอาซะต้องงอเลยแล้ว หูซีไปเนี่ย ผู้เสียงอเนี่ย หูซีเนี่ย
เอ้าไมค์อิหยังมาอยู่ตาพู้นบัดนี้ เดินทางเลยบ่หรือว่า สิขี่ไม้คันเฒ่าไปหรือว่าสิขี่รถมื้อนี้
ใส่ขี้ไปกระเท่าเมื่อ
ขี่ไม้คันเฒ่าไปเลย
หายตัวพ่อหาย
ติ
ท่านพ่ออยากหายตัวเลยอยากหายไปหกงานไปเลย
แม่นอยู่เนาะห่วยไผ ขับรถก็ได้
หอขี้ไม่กระบองหอไม่เท่าหอไปเลย
อิหยัง เก็บของพี่น้องบัดนี้โอ๊ย เดินทางไกลอีกหนึ่งวัน ทีมงานเรา เก็บสิ่งเก็บของครับบัดนี้พู้นน่ะ เอ้ามื้อเช้าเห็นป้ายรถแม่ภาพว่าอั่น ตีสองถึงตีห้าตีห้าไม่ขายเพราะว่าแม่ค้าหลับว่ะ เขียนป้ายไว้มื้อเช้านี้ นี่ครับพี่น้องถ่ายเบื้องหลัง เบื้องหลังคักหลังแหน่ ก็เลยบ่ถอดชุด
ก็ย้อนนั่น
ไอ้ไอ้วัดเลาฝากมาบอกว่าอั่น เงินที่
บ่ งานในก่อนเดียว
ไอ้คือต้นไอ้วัดเลาฝากมาบอกว่าทั้งชุดทั้งมาลัยอะไรเนี่ยคือคืนเลาเบิดเลยเดะมื้อแลงน่ะ ได้ <laughs> อิหยังที่เกาะชุดเจ้านี่คืนเลาเบิดเลยเดะทั้งมาลัยทั้งหยังทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ คือว่ามันเป็นของเงาะเดะ แม่นก็เลยมาลัยแดงนี่บ่แม่นมาลัยอยู่คอเดะ
อะไรนี่ขึ้นอยู่นี่
บ่มาลัยยำย่อยยำยังนี่แหม ไอ้วัดเลาสิเอาคืนเดะนี่
อันไหน
นี่แหมมาลัยนำแขนนำขาน่ะเอาคืนเบิดเลยเดะ
เออเนาะคือของไอ้วัดเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ายืมเลาเบิดเดะ
เออแม่นยืมยืมเบิดเทิงสูทเทิงมาลัย
มาลัยเงินน่ะแหม
ขึ้นอยู่
เงินก็สิได้คืนเดะ
ขึ้นอยู่นี่
เงิน
อะไร
บ่เงินมาลัยก็สิได้ให้เลาเบิดซุบาทเดะน่ะ
เออติดอยู่สูทเล่านั่นก็บ่แม่นของเราติ
แม่น
แม่นเราติดไว้ติ เออหมาน
อ่า
เพิ่นเดี๋ยวกางเกงในก็ได้ใส่ของเลาบ่นี่
หมานหมานคือเราบ่ล่ะ กางเกงในแดงบ่จ้า
กางเกงในใส่เลาใส่ของเลาบ่ ได้คืนเลาบ่กางเกงในน่ะ
ฮะ จริงๆแน่
แม่น
ใจอยู่
บ่สิได้คืนเลาบ่ซั้นดอก
บ่เอาเลย
โว้ย
ให้มาให้
มือสองแล้วบ่ กางเกงในมือสอง
เอาไปหยังทางน่ะแม่หัวพาที่ไปแล้วทางนี้ ทางนี้ท่านถอดสูทอยู่
อุตส่าห์หอบผ้า อุตส่าห์ห่อผ้าบ่นี่
โอ้ เป็นตะเหรียญตลอดเนาะ
ฮะ เล่นหยัง
เออสองหมื่นหมื่นละหมื่นกว่าหมื่นกว่าหมื่นกว่า
เพลงใดบัดนี้
ไอ้มันจิไล่อีก
มาลำหรือมานอนก็ว่านี่ มาลำหรือมานอนก็
ชุดพร้อมนอนทำงาน
ก็สิพร้อมโพด ให้แนวมานอนแต่ขึ้นฉากพู้นเนาะนอนไปนำเล่นไปนำเนาะ บ่ไหว
เออไปตัดตาเอา
ถอดตั้งกะซีแล้วไปทางนี้
เอาลำลาพี่น้องคลิปนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ
ลาไปใส่
ลาไปสว่างแดนดิน
มึงนี่อยู่สว่าง
สกลนครใช่ๆๆ
แสดงว่ามึงต้องเล่นแจ้งแน่นอน
แม่นเล่นแจ้งแน่นอนเพราะว่าอยู่สว่างมื้อนี้
ว่างเด่น
ไผบ่สว่างก็คือไปบ่ฮอดก็คือแสดงสว่างอยู่แล้ว
สว่างได้เพิ่นเปิดไฟจะว่าบ่เห็นหุง
โอ๊ยอันนี้ก็บ่เข้าหมู่อีกแล้วเขาหมายถึงว่าเล่นอยู่อำเภอสว่างแดนดินบ่ได้หมายถึงว่าเปิดไฟ
ขอโทษจ้าลำบ่ถือหมู่จ้าแต่ร้องเพลงก็บ่ถือคีย์จ้ะ
โอ๊ยมาใส่พักผ่อนหน่อย ใส่เสื้อมาคืออั่นบักม่วงสุกแท้นี่ คือผึ้ง
มักทุเรียน นี่มักเงาะ
บ่บักเงาะกับทุเรียนตินี่ โอ๊ย
อ๋อไทยมาไหมไทยมาดู
บักทุเรียน บ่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 เอาร่ำลาพี่น้องร่ำลาซะเพราะว่า เงาะเพิ่นเริ่มปอกเปลือกแล้ว
ของเอาพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
อย่าใส่เลยมาไหม